โอ้โหอย่าลืมกดไลค์กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe กับ YeaSayRuai ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ YeaSayRuai ด้วยนะ โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย
ไอ้วันนี้เป็นวันที่ชิลจริงๆเลยนะเนี่ยโอ้โหนกร้องขับขานนี่เนี่ยโอ้โหสุดยอดไปเลยฉันก็มานั่งตรงนี้ชิวๆนะเจ้าเปิ้ลกับเจ้าโพดก็ไปไหนก็ไม่รู้ฉันก็ต้องมานั่งคนเดียวไอ้ทองก็ไปหาอะไรกินอีกโอ้ยฉันรู้สึกเซ็งจริงๆเลยฉันก็นั่งอยู่ตรงนี้แหละชิวๆคนเดียวหวังว่าจะไม่มีเรื่องสวยๆให้ฉันอีกนะเฮ้ยฉันละเบื่อเบื่อจริงๆเรื่องสวยๆเอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยนี่มันบล็อกนี่นะเอ๊ะนี่มันไม่ใช่บล็อกของโลกฉันนี่หว่าไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ยมันคืออะไร เหลือบล็อกอันสุดท้ายแล้วทุกทีอ่ะเฮ้ยขอทุบก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไม่รอดเจ้าน่าตามฉันไม่ทันแน่ถ้าจะทุบวันนี้ฉันหนีมันได้แน่เอาเลยนะ1 2 3เอาทุบทุบทุบหนีจะต้องหนีมันได้ทุบทุบทุบเฮ้ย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 ทุบก่อนทุบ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 เฮ้ยนี่ใครอ่ะเฮ้ยตัวเขียวๆนี่แกเป็นใครกันนะโอ้ฉันงงมากเลยอ่ะโอ้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเหลี่ยมๆเหมือน Minecraft เลยอ่ะนายเป็นใครอ่ะ
ฉันน่าจะถามนายมากกว่านะว่านายเป็นใครอ่ะ
ฉันก็คือสติ๊กแมนสีส้มยังไงล่ะยินดีที่ได้รู้จักนะเจ้าบักแตงโม
นะนั่นนายมาจากไหนกันเนี่ยฉันไม่รู้จักนายเลยนะเนี่ย
เอาละนะฉันขอลองทุบนายดูนะว่าจะมีอะไรออกมาไหมเอาไม่มีอะไรออกมานี่หว่า
โอ้ยเจ็บตูดเจ็บตูดโอ้ยนี่นายตีตูดฉันทำไมเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหตูดโอ้ my god โอ้โหที่หลังนายจะตีตูดฉันนายก็บอกกันสิ
โอ้ฉันขอโทษนะที่ทำให้นายเจ็บนะแต่ฉันกำลังหนีบางสิ่งบางอย่างอยู่นะนายต้องรีบช่วยฉันนะเพื่อนนะขอร้องละ
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันขอเรียกเพื่อนๆก่อนนะโอเคเพื่อนๆมานี่ก่อนเพื่อนๆไอ้ยาบักแตงโมเรียกมาแบบนี้ต้องมีเรื่องซวยๆแน่เลยอ่ะอ้วนไม่อยากเจอเรื่องซวยๆแล้วนะ
พวกนายก็ใจเย็นก่อนดีบักแตงโมยังไม่ทันเล่าอะไรเลยนั่นไหนไม่มีเพื่อนใหม่มาเลยอ่ะโอ้ก็จริงของนายนะไอ้พ่อมีเพื่อนใหม่มาด้วยโอ้โหเจอเพื่อนใหม่อีกแล้ว
โอเคนายมีอะไรจะเล่าพวกฉันนายก็รีบเล่ามาเลยนายอยากจะให้ฉันช่วยอะไรก็รีบบอกมาเลยนะเพื่อน
พอดีว่าที่ฉันหนีมาอยู่ที่นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะพอดีว่ามันมีเหตุจำเป็นน่ะพอดีว่ามันมีสัตว์ประหลาดมันจะมาทำร้ายฉันน่ะตอนนั้นเพื่อนๆกับฉันกำลังเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยพวกเรากำลังเฉลิมฉลองกันอยู่น่ะจนกระทั่งเจ้านั่นมา
ขอเล่นด้วยสิฉันอยากจะเล่นกับพวกนายมากเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่นายเป็นใครกันเนี่ยฉันไม่รู้จักนายนะแล้วฉันจะมาเล่นกับนายได้ยังไงมาเป็นไปไม่ได้เหรอเพื่อน
นี่เนี่ย
เยอะ
ใครยังจะไม่อยากเล่นกับฉันอีกไหมอ่ะ แต่ตัวแกไม่อยากเล่นกับฉันแล้วก็พวกแกจะต้องหายไปแบบนี้
เล่นกับมันเถอะนะเจ้าส้มแต่นายไม่เล่นนายตายแน่ ไม่นะทุกคนไม่มันไม่จริงใช่ไหมส้มนายรีบหนีไปแล้วแต่ฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้นายรีบหนีไปเร็วๆเลยเพื่อนเจ้าฟ้ามาเลยไอ้สัตว์ประหลาดโอ้จะปกป้องเพื่อนเองโอ้ถึงจะปกป้องตัวเองไม่ได้ก็เถอะโอ้อย่างนั้นก็ถ่วงเวลาก็ได้แล้วเนาะปกป้องเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยไม่นะนี่มันอะไรกันเนี่ย
แกเสร็จฉันแล้วล่ะ
อย่าเลยได้ฉันขอร้องเลยอย่าทำอะไรฉันเลย
ไม่ปราณี
หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวไม่ทัน มันต้องตามมาแน่เฮ้ยจะหนีก่อนหนีก่อนกุดหนีกุดหนีกุดหนี
โอ้โหเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้ามากเลยเนี่ยโอ้เพื่อนนายตายหมดเลยเสียใจด้วยนะเพื่อนโอ้โห my god เป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆเลย
กูก็จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะ
ฉันด้วยฉันด้วย
โอเคงั้นพวกเราก็ไปกันเลยเพื่อนๆ
เย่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 ในที่สุดพวกเราก็จะได้ออกโลกสักทีขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมาก
เอาแล้วนะขั้นแรกก็ต้องตักต้นไม้เลยนะเอาแล้วนะ1 2 3วิชาว่าเศร้าหรือของอ้วเอาแล้วนะ1 2 3เอาแข็งขาเอาแข็งขาเอาแข็งขาบอกเลยเอานี่ทุบทุบทุบนี่ตัดต้นไม้เอาตัดต้นไม้ใช้มือตัดต้นไม้ อ้วไม่ยอมตายง่ายๆหรอกเลยได้แล้ว
จุบโอ้ขุดหินขุดหินโอ้หาแร่ธาตุโอ้หาแร่โอ้ขุดหินขุดหินขุดหินโอ้ฉันเป็นเสาหลักของเพื่อนๆเลยนะเนี่ยโอ้ขุดหินโอ้ ล่วงโอ้เอาไม่เป็นไร เอาขุดอีกขุดอีกโอ้โหขาหักนิดเดียวไอ้ฉันรอดแล้วโอ้โหโอ้ในที่สุดก็ได้หินมาสักทีโอ้ย
ชิบชิบชิบครับอย่างนี้นะครับคุณบักแตงโมาวนายนี่เก่งจริงๆเลยเนี่ยครับดาบเพชรได้ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยในที่สุดจะได้ไปสู้กับมันแล้วเจ้าวอร์เรน
ว้ บักแตงโมเร็วเข้าพวกเราคันไม้คันมือแล้วเนี่ยพวกเราอยากจะสู้กับมันแล้วโอ้โหมันอยากบวกแล้วโอ้ตอนเนี้ยโอ้โห
ใช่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 พวกเราอยากบวกเลยตอนนี้โอ้โหคันไม้คันมือมากๆเลยโอเคได้เลยเพื่อนๆ
เร็วๆเลยอ่ะบักแตงโมว่ารู้สึกร่างกายอยากปะทะ
<laughs>
โอ้ยเจ็บโอ้โหโอ้ยเจ็บมากเลย หน่อยด้วยแกมาก่อนมาทำฉันเจ็บแสบมากเลยนะเอ้ยฉันจะไม่ยอมให้แกทำแบบนี้หรอก
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ
นี่ฟันเลยนี่เอาอีกรอบหนึ่งนี่ฟันแบบ slow motion ตายซะ
<laughs> ช่างกระจอกจริงๆ
นี่เอาไปกินซะเจ้าวอลเลนนี่ดาบทองของฉันนี่แทงหัวไปซะนี่เจ็บไหม
อุ้ยตกใจ
โอ้ความ slow motion นี่ act หน่อย act หน่อยเท่ๆนี่แทงหัวนี่แทงหัวเลย มันไส้
หน่อยนะแกเอาไปกิน
ทำไมฉันมันเปราะบางอย่างนี้เนี่ยโอ้ยแหลกสลาย
ไอ้ยาศัตรูที่แข็งแกร่งอีกแล้วอ้วสู้ไม่ไหวอ้วไม่อยากสู้แล้วอ้วไม่ขอสู้ได้ไหมอ้วน่ากลัวน่ากลัว
ยังมีอีกตัวนึงอย่างนั้นเหรอ <laughs> ยิงเลย
ไอ้ยาลังกา
ยิง <laughs> คือพลังเสียง
ถึงว่าจะกลัวอ้วก็จะไม่ถอยเด็ดขาดอ้วจะไม่ยอมให้กับสัตว์ประหลาดหน้าปลาดุกอย่างลือหรอกอ้วไม่กลัวอ้วจะสู้
ใจถึงดีนี่แก <laughs> ไหนขอดูความใจถึงหน่อย <laughs> ยิงเลย
งั้นอ้วจะบุกเข้ามาแล้วนะอ้วไม่กลัวเลยทางนั้นว่าจะใช้ดาบไม้นี่จัดการลือเตรียมตัวตายซะ
นี่แน่ยิงหนึ่ง
เอ้ยไม่ตัวไม่กลัวเลยทั้งนั้นนี่สู้สู้สู้
ยิงสองยิงสามยิงสี่ยิงห้าตายแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหตายง่ายจริงๆเลยเนี่ย <laughs> ไม่มีใครสู้กันได้แล้ว <laughs> จะพวกนางโง่ <laughs> อ๋อฉันรู้แล้วแกเป็นเพื่อนของไอ้สามคนนี้ใช่ไหมล่ะยิงเลย
ไม่นะอย่า
<laughs> โอ้กระจอกกระจอก <laughs> ไอ้ตัวเขียวไอ้เข้ามาสิ
แตงโมโลโบออกปฏิบัติการ
มาแล้วแตงโมโลโบปฏิบัติการมาแล้วแตงโมโลโบ มาแล้วครับเจ้านายแตงโมโลโบมาแล้วครับโอ้บินไม่รอดโอ้ช่วยด้วยครับเจ้านายโอ้โอ้มาแล้วครับเจ้านายโอ้โอ้โอ้แตงโมโลโบมาแล้วครับโอ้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 มาแล้ว มาแล้วครับเจ้านายแตงโมโลโบ
จัดการมาให้น่วมเลยแตงโมโรโบไอตัวนี้แหละสัตว์ประหลาดที่ฆ่าเพื่อนฉัน
ได้เลยครับเจ้านายเดี๋ยวผมจะไปขยี้มันเองครับนี่ครับนี่ครับทุบเลยครับนี่เยี่ยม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 เอาตัวทับเลยครับนี่ครับนี่พูดพูดพูดปาดปาดเลยครับนี่ครับเอาเท้าไปกินซะ
ไม่นะน้องชายของฉันน้องชายไป แกฆ่าน้องชายของฉันแกจะต้องตาย ไอ้เจ้าหุ่นยนต์บ้า
โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมขอโทษด้วยอ๋อน้องชายของคุณมันเลวผมไม่ได้ต้องฆ่ามันนะครับขอโทษด้วยอ๋อตีนผมไปกินก่อน
คือเสียงมรณะ แกใช่ไหมที่เป็นคนบงการทั้งหมดนะไอ้ตัวเขียวหน่อยนะแกฉันจะจัดการแกเอง
ป่านะฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยนะ
ไม่ต้องพูดมากเลยแกนี่เอาไปกิน แกจะต้องเจ็บปวด
แต่แตงโมโรโบรีบมาช่วยฉันเร็วแตงโมโรโบ
ตายตายหมดแกต้องตายหมด
จัดการครับเด็ดขาดเลยนะครับเจ้านายมือครับมือขยี้มือขยี้นี่ทนวัวออกมาเลยครับเจ้านายครับเรียบร้อยแล้วครับเจ้านายมันตายแล้วครับ
ไม่
โอเค เอาละนะตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะเพื่อนส้มนะเราชนะมาเรียบร้อยแล้วแหละเจ้าวอลเลนมันก็ได้ตายเรียบร้อยแล้ว
บักแตงโมนายรู้เปล่าว่านายไม่มีตัวตนจริงๆนะเพื่อนนายเป็นแค่เกม
นี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวฉันจะพิสูจน์ให้ดูนะเพื่อนว่านายไม่มีตัวตนจริงๆเฮ้ยชิบหายแล้วบักแตงโมนะอย่าไปเชื่อพวกมันนะเพื่อนนี่ฉันเองเยเซเรื่อยนะมีตัวตนจริงๆอย่าไปเชื่อพวกมันพวกมันหลอกนายอย่าไปเชื่อมันนะเพื่อนนะหุบตูดของนายไปเลยนี่ไงต่อยเลย
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ทีนี้นายก็เห็นแล้วนะบักแตงโมนี่มันก็แค่โปรแกรมอัดวิดีโอเนาะ
โอเคฉันเชื่อนายแล้วเพื่อน
ขออีกทีเพื่อความสะใจได้ต่อยเลย
ย่า
เฮ้ยอย่าบอกแต่ว่านี่ฉันไม่มีตัวตนจริงๆอย่างนี้ฉันเป็นแค่คนโง่ๆเลยเนี่ยไม่จริงนะไม่
โอ้นั่นมีตัวตนนะเพื่อนนายมีตัวตนจริงๆนะเห็นไหมนั่นตัวสีแดงเลยเพื่อนเนี่ยเห็นไหมนายมีตัวตนจริงๆ
ใช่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 
จริงแล้วแตงโมโลโบ้นายเชื่อฉันเถอะนะ
ไม่เกี่ยวอยู่ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นแล้ว
เย้
มันไม่จริง โอ้ฉันยึดของโลกอยู่แล้ว ฉันเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง